ใช่ครับก็เอ่อเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับไปไถ่ชีวิตโคกระบือมาวันเกิดเนาะแล้วก็จริงๆพี่ทำทุกปีแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ปีที่เจ็ดที่พี่ได้ไถ่ชีวิตน้องโคกระบือแหละ
อืม
ครับก็ชื่นใจครับในเริ่มเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากๆครับผม
อันนี้ก็คือทำร่วมกับแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะ
ทำร่วมกับแฟนคลับด้วยใช่ครับแล้วก็มีแม่หนูชนลำพีไปด้วยเกือบทุกปีเลยครับแล้วก็อ่า นั่นแหละครับปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นปีแบบนี้แล้วก็ดีใจมากที่ละครเรื่องนี้ก็ได้ออนด้วยเหมือนกันต้นปีเลย
อืม ตั้งเป้าชีวิตปีนี้ยังไงบ้าง
ปีนี้เหรอฮะ เรื่องสุขภาพครับเพราะว่าปีนี้ก็ปีเบญจเพสด้วยเนาะ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเออเรื่องการเดินทางเรื่องการบินเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง save ตัวเอง อย่าแบบไปทำอะไรไม่รู้แบบซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยฮะครับผม
เออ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 จริงๆเราก็กลัวเรื่องอะไรแบบนี้
เรื่องเออเบญจเพส
จริงๆก็ก็ถือด้วยครับแต่ว่าเอาจริงๆมันอยู่ที่ใจเราแหละเนาะแล้วก็ความระวังของเราไม่ใช่แบบเดินไปไม่ระวังอะไรเลยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าต้องระวังมากขึ้น
เออ อืม ต้องไปไหว้องค์ทงองค์เทพไหม
สวดมนต์อยู่บ้านครับผมส่วนมาก
อืม
แล้วก็ <laughs> ส่วนมากก็สวดมนต์นี่แหละครับสวดมนต์แล้วก็ทำบุญ ทำบุญได้ ถ้ามีโอกาสก็ทำบุญตลอดครับประมาณนั้น
อื ม
แสดงว่าเราก็ค่อนข้างเชื่อแบบเรื่องนี้พอสมควร
ก็จริงๆเราเคารพไว้ก็ดีกว่าเนาะก็จริงๆมันคือสติในการใช้ชีวิตแหละก็เบญจเพสมาอย่างหนึ่งก็คือเราถ้าเราเชื่อว่าเรามีสติอยู่ตลอดเวลาอะไรก็ก็ไม่เกิดขึ้นหรอกครับผมคิดว่านะ
อืมไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ spoil แบบผู้ใหญ่บอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นแบบความความรู้สึกส่วนตัวมากกว่าว่าเฮ้ยเราก็ใช้ชีวิตแบบที่มีสติมากขึ้นสิแค่นั้นก็พอครับผม
มีมีเครื่องรางอะไรที่เราพกแล้วมันรู้สึกติดตัวไหมแบบให้เราแบบ
อืม
แบบให้อุ่นใจอะ
สบายใจเออให้อุ่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีมีพระอยู่แล้วครับอ่าถ้าถ้าแบบสายงานพี่ก็พระพิฆเนศอะไรอย่างงี้
อ่า
ที่ที่บูชาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับผม
อืม
ก็มีไว้ติดตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือจิตใจที่เราอยู่ข้างในเนี่ยแหละคือทำสมาธิแล้วก็รู้สึกว่าถ้าถ้าเรายิ่งสงบอ่ะมันจะยิ่งแบบเอากลายเป็นธรรมะเฉยเลย
เออดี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 
<laughs> คือแบบถ้าเราถ้าเรายิ่งมีสติยิ่งสงบอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ใช้ชีวิตแบบที่มันทุกอย่างมันมันเคลียร์มันโฟกัสในระวังในทุกคำพูดแล้วก็ระวังในทุกการเดินของเรามากกว่าจริงๆในในทุกทุกปีแหละครับผมก็ก็มาร่วมอวยพรกันในในวันเกิดเนาะ
เออดีดีดี เออ อืม